เอางี้ เขาอยู่ในรูปแบบของวง
อ่ะเขาเป็นวง
อยู่ในรูปแบบของวงสมาชิกของเขาเรียกว่าขา
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับนั่นวงใช่แล้วครับ
อ่ะ
อ๋อคนละอันนะพี่ขอโทษนะ
ไม่รู้นึกไม่ออกเลยอ่ะเออ
ใบเพิ่มใบเพิ่มเขาเป็นคนเร็วมากคนนี้เป็นคนแบบคิดเร็วทำเร็วถามเร็วตอบเร็วถามปุ๊บ
เออ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เขาเป็นคนแบบนั้นฮะ
ครับผม
ไม่เชื่อพี่ปางลองแล้วเขาจะตอบปุ๊บเลย
ลองถามเขาดูถามปุ๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
อ่ะเอ๊ะ ไอ้นี่
ใครเล่นมุกนี้บ้างอ่ะนึกดีๆ
เออ
มันไว้ตรงไหนอ่ะ
ผมจะให้ทั้งห้าคนบอกใบ้สามคำเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพงหนูนิวครับสามคำครับ
เชื่อผมครับ
เชื่อผมครับพูดทำไมวะ
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยว
หนูสองคำพอ
ให้สองพอ
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
มันมากมาก
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
อันนี้อันนี้บอกว่าเป็นสายตลกบอกว่าเป็นสายตลก เดี๋ยวนะฮะคุณต้องรีบตอบแล้วคือตอนนี้นักร้องหลังกำแพงนั่งแงะพื้นแล้วนะฮะ
เขี่ยพื้น
เอาละบอกชื่อแล้วทั้งห้าคนเลยชื่อครับนุนิวครับนักร้องหลังกำแพงคือ
เขาหล่อครับเขา
ชื่อ
อันนี้อันนี้อะไรแบบไล่อยู่เขาหล่อหุ่นดีร้องเพลงเล่นหนังพี่เป้อารักษ์ครับ
อ๋ออารัมภบท ครับ ครับ เป้อารักษ์ครับซีครับ
อุ๊ย
พี่ตูนบอดี้สแลมครับ
พี่ตูนบอดี้สแลมครับ
พี่แอร์เดอะมูส
โอมค็อกเทลครับ
โอมค็อกเทลครับ
พี่โกหกอ่ะ
พี่นุ้ยครับ
ยังไม่ได้นอน
อ๋อหมายถึงทายว่าเขาเป็นอย่างโอม
โอ้ยยังไม่ได้นอน ยังโอม
เฮ้อไม่มีเลยสักชื่อ
คิดว่าทุกคนพูดโกหกหมดเลยเหรอ
โกหกอ่ะ
ที่พูดกันมาเนี่ยมีคนพูดชื่อไปแล้วนะครับ
จริง
เลือกเลยเชื่อใครอ่ะผมบอกแค่นี้อ่ะ
ว้ายหนูรู้แล้ว
ว้ายแต่เราไม่รู้ตัว
อะไรอ่ะ
พี่ปั๊บโปเตโต้
ทายว่าอ่ะทายเลยปะล่ะจะทายเลยปะล่ะ
ทายเลยทายเลย
อ่ะทายว่าไม่ใครเอาเลยเอาเลย เอาเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ผมไม่ฟันธงเลย
อ่ะพี่ปั๊บโปเตโต้อ่ะ
ไม่เชื่อใครในห้าคนนี้เลย
แต่คิดดูสิขนาดคุณคิดจนหัวยุ่งไปหมดผมยังสวยอยู่เลยอ่ะ
อ่ะผมไม่ฟันธงเลย
พี่ปั๊บโปเตโต้
ตอบใครนะ
ปั๊บโปเตโต้
เหมือนเหมือนไม่มีความมั่นใจอะไรในโลกนี้เลย โอเคครับถ้างั้นมาดูว่าจะ win หรือจะ fail ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ไม่รู้เป็นเช้าหรือบ่ายหรืออาจเป็นสายของพรุ่งนี้ คงเป็นตรงไหนสักที่วันไหนสักวัน ไม่รู้เขาเป็นใคร แต่ถ้าเขาได้เจอฉัน วินาทีที่พบกัน ต่างจะรู้กันถ้าสบสายตา
เขาอาจจะมาที่นี่แค่อยู่ตรงนี้คนละเวลา
เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉันหันหลังเดินออกไป No
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคยมาใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้ให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลง กว่านี้ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ ให้นานกว่าที่เคยมา
ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้
เดินให้ช้าลง วันนี้ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น
พี่ปั๊บสวัสดีพี่ ชอบตอนพี่กระอักกระอ่วนอยู่ตรงนี้มากเลยคือแบบจะพูดยังไงดีวะอะไรยังไง
แต่เดี๋ยวมะม่วงเปรี้ยวคือ
มะม่วงเปรี้ยวคืออะไรก่อน
ไม่เกี่ยวอะไรครับ
ไม่เกี่ยวอะไรไม้ใบเยอะมากเยอะตั้งแต่แรกจนแบบโหยหลุดแน่เลยอ่ะ
ไม่พี่แต่ว่าในเนี้ยดีเจนุ้ยนะคะที่ใบตรงตัวมาก
ๆอันเนี้ยใช่
มันคือคนที่คุณไม่เชื่อใจไงคุณปราง
จิตใต้สำนึกเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ร้องเพลงกับพี่ปั๊บ
ดีใจค่ะหนูเป็นแฟนคลับค่ะ
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
โอ้ พี่เมื่อกี้มันดีอยู่เลยเนาะ
ไม่ก็ผมทำงานตั้งแต่เด็กไง
อ๋อถูกต้อง
ร้องได้ทุกเพลงนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ปั๊บที่มาดีใจมากหนูดีใจมากที่หนูตอบถูกหนูอยากตอบถูกมาก
ลุ้นให้ตอบถูกมากครับเพราะว่าแบบต้องต้องถูกแล้วแหละอะไรเงี้ย
แล้วทีมงานติดต่อไปว่าวันนี้ต้องมาเป็นนักร้องหลังกำแพงแล้วร้องเพลงกับปรางรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ปั๊บ
รีบตกลงครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
เหรอ
ไม่ได้ติดอะไรเลยครับ อยากมาอยู่แล้วครับ ทั้งเรื่องแสดงเก่งแล้วก็ร้องเพลงเก่งนี้ ผมว่าก็คงอยู่กับวงการไปอีกนานนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
ยินดีล่วงหน้าด้วยครับครับ
<laughs> เออยินดีกันล่วงหน้าไปด้วยเลยเนาะโอเคให้ทั้งคู่ได้ฝากผลงานนะครับเริ่มจากพี่ปั๊บครับ
ก็เพลงละครครับ
ครับ
ชื่อเพลงว่าขาดเธอไม่ได้ครับก็ลองไปหาฟัง
อืม และโปเตโต้ล่ะ
เพิ่งปล่อยอัลบั้มไปครับ ตอนช่วงโควิดพอดีครับ
อ่ะจังหวะดีซะด้วย
ใช่จังหวะดีครับ ปล่อยปุ๊บหยุดเลยอะไรเงี้ย
<laughs> เลยตอนนี้ติดตามอะไรปรางได้บ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ค่ะ Tresemme Hair for Control นี่ค่ะ จะกัดดัดยืดทำสีอะไรก็ตามนะคะ รับรองไม่มีผมร่วงค่ะ เพราะเขามีเทคโนโลยีนะคะ Bond Repair ลดผมขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝากด้วยนะคะ ใครสนใจติดตามก็เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
โอเคไปติดตามได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับไปติดตามกันได้นะครับทั้งผลงานเพลงผลงานการแสดงแล้วก็พรีเซนเตอร์ของทั้งคู่เลยนะครับอ่ะสรุปนะครับคู่นี้ทายถูกอย่างไม่น่าเชื่อถือว่า win
ทายถูก win ไปแบบสวยงามครับ คุณปรางจับไตพี่ปั๊บโปเตโต้ไปได้ เป็นอีกหนึ่งคู่ featuring ที่ร้องเพลงได้ไพเราะสุด